สวัสดีพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มานะครับด้วยเข้าป่าหาเห็ดในประเทศเกาหลีหาเห็ด หาเห็ดเกาหลีใต้ครับ ผาสูง ขึ้นไปจั่งใดเด้อสิขึ้นไปได้บัดนี้หน้าผาสูงแท้ อู้ อู้ขึ้นไปจั่งใดล่ะนี่ ขึ้นขึ้นไปทางใดนี่คือสูงแท้
อ้อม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 
ฮะ
อ้อมมาทางเที่ย
ตาละบาดนี่สูงขนาดขึ้นไปได้เอ้ยบาดนี่ น้ำมาจากเขาครับเดี๋ยวลงไปดูห้วยน้ำกันนะครับเนาะ มาเก็บเห็ดกับมาพ้อคลองน้ำน้ำห้วยเอา ธรรมชาติครับ ธรรมชาติขนาดเลยครับผม ดูครับป่า นี่เห็ดผึ้งเกาหลีนะครับเนาะผู้ใดบ่ทันรู้จัก กินได้ครับ นี่ครับรังผึ้งนี่อ๋อพอเห็นแล้วครับเดี๋ยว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 บัดนี้ พอแล้วบ่จ๊ะ
ใช่แล้วมันยังเนี่ย สามดอกเลย
ครับครับพอแล้วบัดนี้
สี่ดอก ห้าดอก โอ้คุณ
หัวเห็ดผึ้งตัวนี้
เห็ดเฟือง
อุ้ยกินได้กินได้กินได้เห็ดผึ้งเกาหลีพอแล้วครับพอแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าอย่าอย่า
เห็ดเฟืองอีหลีเหรอ
เออกินได้กินได้ครับครับครับ ถุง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 
ถุงใช่
เดี๋ยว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 ถ่ายคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยขออนุญาต นี่แหละครับเห็ดผึ้งเกาหลี ใช่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ ข้างหลังแม่นอยู่ดีเนาะ
เออนี่ล่ะเอาเอาไปแกงปีนั้น
เดี๋ยวล่ะ
นี่ละนี่ละนี่ละพากันแกงกินปีนั้นนะครับเนาะเห็ดผึ้งเกาหลีนะครับไปบ่ทันรู้จัก
นี่ละหมูนี่โอ้พี่
มันเป็นหมู่ตัว
อืม
ครับใส่ถุง
มันได้นี่ ใส่ถุงใส่ถุง
อู้ดอกนี้คือใหญ่แท้เดี๋ยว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 เพิ่ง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 
นั่น จิ้มจิ้มโอ้พี่มันเน่าเหรอ
โอ้ซุ่มเน่าก็มีครับ เอา เก็บเลย นี่เห็ดแดงนะครับเนาะ เห็ดแดงเกาหลี กำลังเลยครับนี่ กำลัง โอ้เห็ดปวกนอนกินขนาดเลย
นอนกินกินได้
อืมนอนกินกินได้ละเห็ดปวก
งามหลาย
เห็ดหยังน้อนี่ คือเป็นไข่คือเห็ดระโงกบ้านเราติ หึ
จั่งว่า โอ้ยกินได้กินได้แมงกินมันอยู่นี่
แม่งกินอยู่แม่นบ่
แม่นครับ
เอาตัดซะนะ อืม ไส อู้เห็ดระโงกอีหลีเอาไว้เอาสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มานะครับเด้อเข้าป่าหาเห็ดในประเทศเกาหลีหาเห็ด หาเห็ดเกาหลีใต้ครับ อู้ยธรรมชาติขนาดเลยเสียงหยังนี่เสียงน้ำแล้วนี่ อู้ยไปไปไปบัดนี้ เสียงน้ำเสียงน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำไหลขนาดเลยพุ่น ไสล่ะน้ำบ่
ทางลง
อู้พุ่นนะครับน้ำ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 พุ่นพุ่น
เดี๋ยวทางลงนี้ครับ
พุ่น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  พุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวสิพาลงไปนะครับเนาะ ทางไหนล่ะ ลงนี้ก็ได้ตัวนี่ หึ พุ่นครับทางลงไป อู้ยเสียงน้ำไหล นะครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งกัน โอ้หน้าผาสูง ขึ้นไปจั่งใดเด้อสิขึ้นไปได้บัดนี้หน้าผาสูงแท้ อู้ โอ้ขึ้นไปจั่งใดล่ะนี่ ขึ้นขึ้นไปทางใดนี่คือสูงแท้
อ้อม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 
ฮะ
อ้อมมาทางเที่ยว
ตาละบาดนี่สูงขนาดขึ้นไปได้เอ้ยบาดนี่ อ้อมติ ไปครับไปครับสนะขึ้นไปข้างบนบนครับพุ่นเดินไปละ อึ๊บ ไปนายพรานจ๋าลงไปดู คลองน้ำ อู้เสียงน้ำไหล
อืม อืมงานตัวนี้ โอ้น้ำสวยงามขนาดเลย
โทษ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  น้ำครับน้ำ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 นี่
น้ำมาจากภูเขา
น้ำมาจากเขาครับเดี๋ยวลงไปดูห้วยน้ำกันนะครับเนาะ มาเก็บเห็ดกับมาพ้อคลองน้ำน้ำห้วยเอา ธรรมชาติครับ ธรรมชาติขนาดเลยครับผมดูครับป่า เกาหลี พุ่นน่ะหน้าผาสูง ไปดูดูหน้าผา
สูงเลย
เออเดี๋ยวจะขึ้นไปได้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสูงๆพุ่น เจอทางตันละบัด
โอ้นี่เฮ็ดเฮ็ดยัง
อ๋อพอเห็นแล้วครับเดี๋ยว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 บัดนี้ พอแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้วเฮ็ดยังล่ะ สามดอกเลย
ครับครับพอแล้วบัดนี้
สี่ดอก ห้าดอก โอ้คุณ
หัวเห็ดผึ้งตัวนี้
เห็ดเฟือง
อุ้ยกินได้กินได้กินได้เห็ดผึ้งเกาหลีพอแล้วครับพอแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าอย่าอย่า
เห็ดเฟืองอีหลีเหรอ
เออกินได้กินได้ครับครับครับ ถุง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 
ถุงใช่
เดี๋ยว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 ถ่ายคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยขออนุญาต นี่แหละครับเห็ดผึ้งเกาหลี ใช่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ ข้างหลังแม่นอยู่ดีเนาะ
เออนี่ละเอาเอาไปแกงปีนั้น
เดี๋ยวล่ะ
นี่ละนี่ละนี่ละพากันแกงกินปีนั้นนะครับเนาะเห็ดผึ้งเกาหลีนะครับไปบ่ทันรู้จัก
นี่ละหมูนี่นี่อู้พี่
มันเป็นหมู่ตัว
อืมแม่นได้นี่
ครับใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ถุง
อู้ดอกนี้คือใหญ่แท้เดี๋ยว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 เพิ่ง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 
นั่น จิ้มจิ้มโอ้พี่มันเน่าเหรอ
โอ้ซุ่มเน่าก็มีครับ เอา เก็บเลย
ตัวยังอะไรนี่ ถักเพิ่น นี่บ่
อืมใส่เบิ่งตีนเบิ่งดูก้นมันโอ้เน่าแล้วครับ
โอ้พี่ดอกนึง
เป็นแม่นอยู่บ่
นั่น
เออนั่นนั่นนั่นดอกนมมัน
ใช่ล่ะ
เสร็จแล้ว เห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้งเกาหลีนะครับเนาะผู้ใดบ่ทันรู้จัก กินได้ครับ นี่ครับรังผึ้งนี่แกงกินได้เด้อครับ ครับอย่างงามเลย อืม อืม เห็ดผึ้งนะครับเด้อนี่เห็ดผึ้งเกาหลี
นั่นดอกหนึ่ง
เนี่ยพ้ออีกแล้วครับ เห็ดผึ้งที่ได้เกิดเกิดเป็นหมู่เนาะครับเนาะ
โอ้ยดอกนี้
โอ้นี่ครับดอกหนึ่งเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเด้อนี่โอ้ขี้กระเดือนก็มี อื้ออิหยังล่ะนี่ ความอุดมสมบูรณ์ครับนี่ขี้กระเดือนเกาหลีอู้จ้าขี้กระเดือนเป็นตึกเบ็ด
แม่น
อืม ตัวสั้นๆนี่ล่ะตึกเบ็ดดีนี่ โอ้ดอกนี้ใหญ่ขนาดเลย นี่ครับเห็ดผึ้งเกาหลี อืม อืม โอ้มาสาเนาะเอา
นี่ดอกหนึ่ง
ใส่
อืม
โอ้นี่ครับดอกหนึ่ง แก่แล้วบ่โอ้ยเฒ่าแล้ว เฒ่าเฒ่าดอกนี้เฒ่าบ่ได้บ่ได้ หาดูเทิงมีบ่ ว้ายมาช้ามาช้ามื้อนี้